จริงๆแล้วทอล์กโชว์ทั่วไปจะมีคนเดียวเนาะแต่วันนี้ทางร้าน บอกว่าให้มีสองคน เพราะวันนี้เป็นวันแห่งความรักต้องมาเป็นคู่ๆใช่ไหม อะไรก็ต้องเป็นคู่กันไปหมด เขาบอกร่างกายคนเราก็เป็นคู่ ตาก็มีสองข้างถูกต้องไหมฮะ แขนสองข้าง ขาก็สองข้าง เขาสร้างอวัยวะเราให้มีทุกอย่างเป็นคู่ อะไรที่มันมีอันเดียวก็ควรจะหาคู่ให้มันซะ มันจะได้มีคู่ถูกต้องไหมฮะ ทางร้านก็เลยจับพวกเรามารวมกัน ให้มาพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับความรัก แต่ผมเป็นคนรักแฟนนะแฟนผมอายุ40กว่าเขาก็รักผมจริงๆแล้ววันนี้เราจะต้องทานข้าวอยู่ด้วยกัน แต่เผอิญไม่มีตังค์ก็เลยแยกย้ายไปอาศัยคนอื่นกิน เอาจริงๆแฟนผมไม่ใช่รักผมอย่างเดียว รักที่จะแต่งตัวด้วยเป็นผู้หญิงเขาบอกไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งถูกป่ะ คนปากแหว่งแต่งให้ตายก็ไม่สวยเนาะ เนี่ยอย่างนี้ติดขนตาป่ะ ธรรมชาติเลยเหรอ ไม่ทันสมัยเลย แฟนผมก็ติดขนตาด้วยเขาไปเดินตามห้างสรรพสินค้าไง เห็นสาววัยรุ่นเขาติดขนตานะยิ่งน้องๆพนักศึกษาติดขนตา แฟนผมก็เอามั่งอินเทนไง ตามแบบวัยรุ่น <laughs> กลับบ้านมาได้ซื้อขนตาสองคู่เลยแปะติดกันสองชั้นให้หนาๆ แต่เวลาติดไม่เป็นเนี่ยมันแก่แล้วอ่ะ ขนตาก็ต้องติดงอนขึ้น อีนั่นเขาติดคว่ำลงไปไหนมองไม่เห็นทีนี้ เดินเหยียบลูกเหยียบเต้าหมดอะ จะเลิกก็เลิกไม่ได้มันเป็นเพื่อนแม่ ฐานะดีอะ เอาจริงๆนะเนี่ยแล้วพวกหล่อๆส่วนมากจะเป็นกระเทยหมด ผู้ชายหล่อเป็นกระเทยผู้หญิงสวยเป็นทอมแปลกไหม ไม่ต้องไปโทษว่าภาวะโลกร้อนอะไรเลยใช่ป่ะ ผู้หญิงสวยเป็นทอมผู้ชายหล่อเป็นกระเทย ชายแท้ก็เหลือแต่หน้าเหี้ยๆอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นกรุณาก็อย่าปฏิเสธกันใช่ไหม ได้เบอร์มาปุ๊บโทรหาฮัลโหลอยู่ไหนอะ โอเค ทานอะไรเยอะๆนะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็วางโทรศัพท์ ถ้าเป็นผู้หญิงนะมีผู้ชายคนไหนมาพูดด้วยแบบนี้เลิกคบกับมันเลย ก็วันแรกยังไม่มีอะไรกันแม่งบอกให้เราดูแลตัวเองแล้วต่อไปมันจะมาดูเราไหม อ่ะจริงไหมล่ะ พอวางสายแป๊บเดียวโทรอีกแล้วฮัลโหลอยู่ไหนแล้ววะโอเคอย่าลืมดื่มอะไรด้วยนะแล้วนอนพักผ่อนเยอะๆนะโอเคเป็นห่วงนะรักนะจุ๊บๆวางสายแป๊บเดียวโทรอีกแล้ว ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะผมเป็นผู้หญิงคนนั้นจะบอกว่าอยู่ที่เก่านี่ไอ้เหี้ย ก็มึงเพิ่งวางสายเมื่อกี้
สมัยหนุ่มๆผมเคยมีความรักนะครับวันนี้ก็จะมาคุยเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับท่านสุภาพบุรุษ
อ๋อนี่พี่เคยเป็นหนุ่มด้วยเหรอ
เคยเป็นหนุ่มครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็แก่มาตลอด
อ๋อ
จำไว้เลยนะครับจะพาผู้หญิงเข้าโรงแรม ถ้าวันไหนมันใส่กางเกงยีนขาเดฟอย่าได้พาเข้าไปเด็ดขาด
มีปัญหาอะไรกับขาเดฟ
ชั่วคราว3 ชั่วโมงผมปั้มอีเหี้ยนั้นเกือบ4 ชั่วโมง
มีปัญหาไงพี่เล่าให้ฟังชัดๆ
ปั้มแม่งแทบตายอีเหี้ยไหนบอกว่ายอมไม่ยอมมันบอกของแบบนี้ให้ง่ายเดี๋ยวก็ลืมง่ายต้องออกแรงกันหน่อย
นะ ให้ง่ายก็ลืมง่าย
ใช้เวลาปลดตะขอเนี่ย เกือบครึ่งชั่วโมงโอ้โหหยิบปัดหยิบปัดหยิบปัดจะปัดหายเหี้ยอะไรนักหนา
เออ
พอปลดได้รูดซิปเป็นยังไง
บางคนบอกว่าพอวันแห่งความรักทีไรขอโทษนะโรงแรมเต็มทุกที เดี๋ยวนี้ไม่เต็มแล้วเขาสร้างไว้รองรับเยอะแยะมากมาย
จริงอ่ะ
แต่ก็ต้องเลือกใช้บริการเป็นบางที่
เพราะว่า
เอาบางที่ไปเจอพนักงานปากไม่ดีขึ้นมา ใช่ไหมล่ะ
นี่เคยพาไป
จริงไหม
ก่อนวาเลนไทน์นี่เอง
ฮะ
พอพาเด็กเข้าโรงแรมเอาแท็กซี่ไป
เหรอเอาพี่ไม่มีรถเหรอ
เอาไม่มีรถซ่อมอยู่ ซ่อม
ซ่อมอะไรเป็นชาติแล้วเนี่ย
ตลอดชีวิต
รถพี่ซ่อมตลอดชีวิต
นั่งแท็กซี่ไปแล้วก็พาเด็กไปเลย พอเข้ามาปุ๊บบ่อยทักเลยนี่เจ้าชู้จริงนะ
ฮะ
แต่ละวันแต่ละวันนั่นแหละ พามาไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
ฮะนะ
ไอ้เราบอกเฮ้ย เอ็ดไฟได้เด็กตื่นไม่ใช่พี่เด็กพี่เนี่ย
เอ้าผู้หญิงคนนั้นพาผู้ชายไปบ่อย แล้วพี่ทำไง
เฮียเราก็ กูก็ปล่อยเฮียนั่นกลับ
แล้วพี่
รอแท็กซี่ ไทยใจร้อน
<laughs> ทำไมใจร้อน
ก็เจอหน้ากัน มองกันไม่ถูกใจเอ้ายิงกันฟันกัน
เหรอ
แล้วเดี๋ยวนี้จะทำความดีอะไรเนี่ย ต้องยับยั้งชั่งใจอย่าไปซีซัวทำ
ยังไง
เมื่อ2-3 วันนี้มีวัยรุ่น2 คน เป็นแฟนกันมั้ง
ฮะ
ผู้หญิงเดินใส่กระโปรง ตูดกินกระโปรงไง
ฮะ
กินเข้าไปเงี้ยเราเห็นว่าภาพไม่น่ารักเดินผ่านเราเราก็ดึงออกให้
ฮะ นั่น
ไอ้เหี้ยแฟนมันจะกระทืบเอา
เอ้าทำไมอ่ะ
มันบอกพี่ทำอะไรอ่ะก็บอกเอ้า พี่ดึงกระโปรงออกให้เอาพี่มีดึงได้ยังไงนี่แฟนผมเอากูก็ไม่ได้เถียงแฟนกู
เออ
มันจะกระทืบกู
เออ
พี่ทำไม่ได้เอาพี่ทำไปแล้วอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ก็พี่งั้นพี่ขอโทษละกันกูไม่รู้มันถือเนื้อถือตัวมันก็ยังไม่ยอม
เอา
ไอ้เหี้ยจะเอาเรื่องให้ได้เลย
แล้วพี่แก้ปัญหาด้วย
กูก็จับตูดแฟนมันแหกแล้วกระโปรงยัดไว้ที่เก่า
<laughs>